คุณอยากทานทุเรียนไร้สารพิษที่มีรสชาติหวานหอมกรอบอร่อยไหม เราขอเสนอทุเรียนพรีเมียม S-Class ด้วยนวัตกรรมระดับโลกของสารอินทรีย์สกัด S-Class ที่ใส่ในทุเรียนตั้งแต่ระยะเริ่มปลูกจนได้ผลผลิตในกระบวนการผลิตที่ปลอดสารพิษ 100% ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ต้องใช้ยาเคมีต่างๆในการเปิดตาดอก กันดอกร่วงขั้วเหนียว ใบแก่ กันแตก เป็นต้น ซึ่งอาการเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีสารพิษตกค้างทั้งสิ้น สารอินทรีย์สกัด S-Class เป็นเทคโนโลยีระดับโลกที่ไม่มีเคมี แต่ดีกว่าปุ๋ยเคมี มีคุณสมบัติเข้มข้น บริสุทธิ์ สะอาด ปลอดภัย ประสิทธิภาพ 100 เท่า จึงทำให้ทุเรียนเปลือกบาง เนื้อเหลือง เม็ดลีบ หวาน หอม กรอบ อร่อย ต่างจากทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไป ที่ทำให้ทุเรียนมีกลิ่นฉุน เนื้อขาว รสชาติเป็นแป้ง และมีเชื้อราในลูกทุเรียน ท่านจะได้ทานทุเรียนที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยทานทุเรียนมา นี่คือคำพูดของผู้ได้ทานทุเรียนพรีเมียม S-Class เราคัดทุเรียนที่แก่จัด 95% เมื่อส่งถึงมืออีก 3-4 วันจะสุกเต็มที่ กรอบนอก นุ่มใน บางท่านบอกว่าได้ทานทุเรียนอร่อย เสมือนล่องลอยอยู่บนวิมาน สมกับคำว่า King Fruit หรือผลไม้พระราชา ท่านจะได้สัมผัสความรู้สึกเหล่านี้จริงๆ นี่คือทุเรียนพรีเมียม S-Class